แม้จะมี เทคโนโลยี ชั้นสูง แต่ว่าเครื่องเหล่านี้หรือสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ ไม่มีชีวิตมีสีก็มีสีได้ แต่ว่าไม่มีสัน คือสีสันนั่นนะ รวมแล้ว มันครบถ้วนยังไม่มีจิตใจ อาจ อาจจะทำให้คนที่ มีจิตใจอ่อน เปลี่ยนเป็นคนละคนก็ได้ ยากที่สุดที่จะอบรมบ่มนิสัยด้วยเครื่องเหล่านี้ ฉะนั้น ไม่มีอะไรแทน คน สอนคน ฉะนั้น การที่ความมีความก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงใน ประเทศในสังคมไทย ก็ไม่ได้หมายความว่า จะเปลี่ยนแปลงในทางดี นอกจาก ต้องหาวิธี ให้ มีการถ่ายทอด โดย ใช้อาจจะใช้ตำราหรือใช้หลักสูตรอะไรที่ ทำให้คนเป็นคน